สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาแชร์วิธีการใส่ปุ๋ยฉบับเร่งด่วน แต่พืชได้ประโยชน์ทันที ซึ่งก็เป็นวิธีการที่หลายสวนใช้อยู่นะครับ นั่นก็คือการละลายปุ๋ย แล้วสปริงเกอร์รดต้นไม้นะครับ เพราะว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยเราต้องใส่บริเวณชายทรงพุ่มนะครับ เพราะว่ารากที่หาอาหารเนี่ยก็คือขนรากซึ่งจะอยู่บริเวณปลายรากนั่นเองครับ ถ้าใส่ชิดโคนต้นเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ถ้ามีระบบน้ำแบบสปริงเกอร์เหมือนจุดนี้ที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาก็แค่หว่านลงไปก็จบ แต่จุดที่ผมจะใส่เนี่ยมันอยู่ไกลก็คือเป็นที่เนินสูงนะครับ เริ่มกันเลยครับ ก็คือเอาปุ๋ยมา 1 กิโลครับ แล้วก็เอาเทใส่มุ้งเขียวแบบนี้เลย เราก็เปิดน้ำใส่ถังตามปกตินะครับ ก็เอาปุ๋ยเนี่ยไปละลายน้ำโดยที่ไม่ต้องเทลงถังเลยนะ ไม่ต้องเทลงถังแล้วกวน แบบนั้นละลายช้านะครับ ใช้วิธีการนี้ก็คือเอาปุ๋ยไปตรงที่เราเปิดน้ำใส่นั่นแหละ การไหลของน้ำเนี่ยมันจะช่วยละลายปุ๋ยไปในตัวเร็วด้วยนะครับ แป๊บเดียวเองเสร็จแล้วครับ เราก็คนนิดหน่อย จากนั้นผมก็จะใช้ปั๊มตัวจิ๋วนะครับ ซื้อมา200กว่าบาท ยังใช้ได้ดีอยู่นะ ซื้อมาน่าจะปี 2 ปีแล้วแหละ จุ่มลงไปต่อสายเข้าไป แล้วก็ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ลิเธียม 12 โวลต์ 16 แอมป์นะครับ ตัวนี้ ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิม ระยะทางที่ต่อไปเนี่ยก็เกือบๆ100 เมตรครับไปหาจุดนี้เลยนะครับ ปุ๋ย 1 กิโลบวกน้ำ200 ลิตรเนี่ย ผมจะรดได้ประมาณ 10 ต้นนะครับ ก็คือกากะเอารดได้ 10 ต้น ก็คือตกต้นละ 1 ขีด ก็มีอินทรีย์โรยเข้าไปก่อนแล้วนะ ก็มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักโรยไว้แล้วนะครับ ค่อยผสมน้ำละลายปุ๋ยไปรดต้นที่ระบบน้ำไปไม่ถึง ทั้งแบตทั้งปั๊มตัวนี้เนี่ยจะสูบน้ำทำแบบนี้ได้ 1,000 ลิตรนะครับ ก็คือ 5 ถังโดยประมาณ ก็ถือว่าคุ้มค่านี่คือวิธีการใส่ปุ๋ยแบบเร่งด่วนที่ผมใช้สำหรับต้นไม้บางต้นที่ระบบสปริงเกอร์ดันขึ้นไม่ถึงนะครับ อยู่ที่เนินสูงก็อาศัยปั๊มตัวจิ๋วกับแบตตัวเดิม ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟัง นำมาแชร์สู่กันฟัง สวัสดีครับผม